Test อัตราเร่งนะครับ BMW F30 นะครับ ชุดท่อ EURO ARTS Exhaust นะฮะ เป็นชุดเซต3นะฮะทำแต่ชุดท้ายนะฮะ มีซุ้มเสียงแบบซุปเปอร์คาร์ออกมาบ้างนะครับ แล้วก็เวลาสับเกียร์ก็มีแบบตดๆนิดหนึ่งนะฮะ เพิ่มอัตราเร่งนะชุดนี้รอบกลางรอบท้ายเนี่ยแรงกว่าเดิมแน่นอนนะครับ สูตรลับหญิงทองหล่อครับ สนใจนะครับ BMW นะฮะทุกรุ่นนะฮะ มาจัดชุดท่อสูตร EURO ARTS เสียงซุปเปอร์คาร์สูตรลับหญิงทองหล่อได้เลย ขอบคุณนะครับ